ยกมาโชว์ตัวให้ดูแล้วสำหรับ ZEEKR MIX เอ็ม พี วี ไฟฟ้าสุดล้ำสายครอบครัวยุคใหม่ จุดเด่นแรกไม่มีเสา B ตรงกลาง ขึ้นลงโล่งสุด ไฟหน้า Stargate ยาว เก้าสิบ นิ้ว Matrix แอล อี ดี กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดวง ด้านท้ายไฟ Full Length แอล อี ดี พาดยาวเท่รอบคัน ขุมพลัง อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มอเตอร์ไฟฟ้า สี่ร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อย แค่ หกจุดแปด วินาที ชาร์จเร็วเนี่ย สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง สิบ นาที แบตเตอรี่ เจ็ดสิบหก กิโลวัตต์อาว วิ่งไกลสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลย ข้างในเนี่ยคือที่สุดของความสบาย เบาะนั่ง ห้า ที่นั่งหมุนได้ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา นั่งหันหน้ามาคุยกันได้แบบชิลๆ หน้าจอ โอ แอล อี ดี สิบห้า นิ้วบวก เอ อาร์ เอช ยู ดี ชิป Snapdragon สั่งงานด้วยเสียง เอ ไอ ไฟ Ambient Light ลำโพง ยี่สิบเอ็ด ตัวรอบคัน คอนโซลเลื่อนได้ มีโต๊ะและตู้เย็นในตัว นอกจากนี้ยังมี ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า ZEEKR เจ็ด เอ็กซ์ และรุ่นอื่นๆ มาร่วมโชว์ตัวในงานด้วย สำหรับใครที่อยากจะมาลองสัมผัสคันจริงด้วยตัวเอง ก็พบกันได้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ที่บูธ ZEEKR หมายเลข เอ สิบสาม ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม